เออออก
ตะกร้อชายนะครับ หนองบัวทองเกม กีฬาต้านภัยยาเสพติดนะครับหมู่สามนาตุน พบหมู่เจ็ดบ้านกุดหลวงนะครับหนองบัวทองเกมกีฬาต้านภัยยาเสพติดนะครับ อันนี้ครึ่งแรกนะครับเซตแรก เพิ่งลง
ออก
ออกครับออก ซาเล่นบ่ซาเล่นบ่ โอ้ยเหือบ่ทันออกครับเหือบ่ทันออก <laughs> ไปง่ายๆเว้ย บ่ต้องไปกดแห้งปานนั้นดอก
เออ เอ้ยไปแล้วไปแล้วลงมาแล้ว เอาเด้ เออเออเออ มีหอดีโพดอีก โอ้มีหอดีโพด มันบ้างเด้ บ้างกล่องไหม เออ เอา
ลง
เออ จะเรียนสามเซตด้วยเว้ย ออก คุณเด้เต็มอยู่นะ ไปจับมือออโต้ไปจับมือกันสับไป ไปเสียเอาที่หนึ่งกับ เอาได้อีกแล้วนะ
เสียงกันดีเลย
ถามมาหน่อย ห่างกันสองร้อยหนึ่ง มองโอ้ <laughs> เลยไปสามแล้วนะ
ไปนางไปนางเอาไหมเอาไหม ไปซีเรียส ปล่อยเขาคิดเก่าเตรียมกันเลยตัว
มาเตี้ยลูก กินน้ำกินน้ำ
พักเบรกแล้วครับ โอ้ <laughs> สองเดียวแล้ว ลูกสูตรเสียสองครั้งแล้ว เสียงดังอยู่ข้างๆนะกำลังแข่งบอลเล่หญิงนะครับเสียงกรีดการ์ดกรีดการ์ดอยู่นะ ที่อยู่ข้างๆด้านซ้ายมือนี่บอลเล่หญิงนะครับชิงชนะเลิศกัน
ใส่บ่แห้งมาเตะบอลมาได้
เอ้ย
อาจจะลูกเสิร์ฟลูกเสิร์ฟนะแกครับแก มันสามนะ สามเอ็ดไปเลย
เออ วางตั้งรับ
เออ
แล้วยิ้มไม่ยิ้ม
ลูกบอกได้ลูกใหญ่
เอาละ
เรื่องเรื่อง นั่นเหรอ ตามตามแม่นได้แต้ม ตามสูง เออ เออ
น่ารักน่ารัก อยู่กันทางหลังในนั่นเห็นกันบ่นั่นพอกับลูก
หลังลูกยอดอ่ะ นะ
ระวังกันระวังกัน <laughs> พอเขา
โอ้โห
ขาอ่อนเลยวะ เออ
เป็นหนังเป็นหนัง
เป็นหยัง
เล่นโคตรเล่นโคตร
เออ
อ๋อ
ของเฮาคือของเขา ของเฮานะ ครับ
เออ
ไม่นางไม่นางไม่นาง เดี๋ยวจากสามเซตเนี่ยมันจะกี่ได้เงี้ย
มันแดดได้นั่นน่ะ เอาแต่ที่หนึ่งหลายเอาที่สองแน่หมอว่า
ไปปวดไปอย่างก่อนเขาสินักอีก
เซตสองนะครับ เปลี่ยนข้างไปแล้วสลับข้างเซตที่สอง
ที่จะเล่นสามเซตบ่
ชนะเสร็จนี่ก่อน
เซตแรกกุหลวงตามไปชนะไปนะครับ
เฮ้ย
นำเขาอยู่
มันบ่มีลูกลำนาเด้ไอ้ ลูกลำนาเด้ อย่าไปเช็คดิล่ะ
ว่ามันจะไปดึงว่าผักใส่รถ
เวลาในหล่มมาเด่นในเดือดเลย ไปเห็นมองแห้งแล้วที่เรามองหน่อยอยู่
รับดีเด้ รับดีตัว
มือส่งเนาะมือส่ง
อ่า ตั้งบอลดีรับบอลดีเลย
บอลบ่อยู่
เฝ้า ลูกมันเบิ้ล
สวยขึ้นมาเลย
มันมีบักบอลนำมันเสีย
ไอ้ไอ้ไอ้ขาหักเด้อ เตะบอลบ่ได้เด้อไอ้
มึงเห็นบักตามมึงเห็นบักเยี่ยมใกล้ๆวะ
ได้สิเตะบอลบ่ได้ ยาวขาไปรับเด้อ
เซฟมาแล้ว
สามแปดเลย
เอา
ใช่ว่าได้ว่าได้
เออขาเพียงเว้ย
ว่าได้อีเดียวตัวน้องมันก็หนีนี่แหละ
มันขายาว
อย่าเลยพี่นาเขาหมาอะไร ถ้าบอกเดียวเขารู้คนเดียว
เวลาเรามิ้วมิ้วก็บักต่อย นัดมันนี่แหละเออมันนี่
วันนี้วันนี้ก็ได้ มันอยู่
บอมันก็สิมีบักบอนบักนึงบอนลูวิมอนน่ะมันคู่กันกับอันนี้ลูกอันไทยไทย
ตะมันนี่
เออ
เออ
เกือบอยู่
ขาค้ำประเด็นเลยวะ
เกือบได้เกือบได้เกือบได้
เป็นแต่ว่ามันบ่ค่อยรับ
แล้วที่เราจ้างตัวตีเนี่ย
เกิดเมื่อไรเลย
เออ เออ
ว่าเดี๋ยวเขาหลุดไปละ ข้างล่างนี่เด่น
ลองเจอเยอะ
กำลังเกียกันสอบอยู่
ขาบาดเจ็บแล้วลงเยี่ยมเลย
ตามมาแล้ว เอ้ย จะเรียนสามสิบ
อ่อยเหยื่ออ่อยเหยื่อก่อน
สิบบาท เอ้ยเบาเฮ้ยเบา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 
โอเค
บ่ต้องทักมา
เดี๋ยวเขาเขาบอล เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อน เอ๊ะ ประเดี๋ยว เสือสวยเสือสวย
เอารับ คนเดียวเว้ย
มาโดดบอลด้วยมั้ย เดี๋ยวตีก็มันเลย
เออ
มื้อนี้ คน มื้อนี้คือบ่ได้ยินเสียงกรีดว่าแบ็ค กรีดแน่ที่ล่ะ เจ็บคอบ่
แม่แม่บอกปีเตอร์ว่าท่านอันนี้ ว่าท่านออกไลน์
บ่
เออ หนวกหูว่าจันมา
บ่ได้บ่ได้มันต้องมีสีสันเนี่ย
ว่าแต่พอว่าแต่พอใช่ ผมมันหยังเลย
เฮ้ย นั่นมาแล้วเห็นบ่
อ่ามาแล้วมาแล้ว
หยังล่ะคนเสื้อห้องห้องไห้
เหยียบเส้นครับ ออกก่อนนอกกรอบได้ไหม โอ้ย
จับมือกันจ้า
มันลงปีนี้มันเดิน
ช่วงพักเบรก พักเบรกอยู่
คู่กันนี่คือบ่เห็น คู่บิน
มีคนล่ะ
แม่นสวงกระดูกสวงหักอยู่บ่
คือมีอยู่กับว่าจริงเขาจะว่า
ต้นนี้ต้นแดดตัว
ว่ามันขับขับมันใหญ่ขึ้นนี่มันคักเลย
หางัวเนาะ
อย่าง
มันจะต้นลำดวนเลยว่ะ
ใต้แดด
มันใหญ่ขึ้นนี่เป็นคุ้มห่มเลยเด้นี่
กลับบ้านเนี่ย
จะมูเข้าได้ปลูก
บอกผัวกลับบ้านเนี่ย
ต้นน้อยๆ ฮะ
บอกผัวกลับบ้าน
ถ้าแต่มา
นะ
จะเอาเอาต้นม้วนนี้มาปลูก
นี่ต้นนี้ดีกว่านี่มันเป็นห่ม
กับต้นวัดป้าต้นวัดป้าอยู่
ต้น
มันเป็นห่มดี
ต้นด้วนต้นหยังจังนี่ไอ้ไอ้ไอ้มันจะเสียงได้
เป็นห่มดีถ้ามันเกิดขึ้นมานี่โอ้ยก็เป็นห่มเออคุ้มจะนี่ได้วัน ถ้ามันใหญ่ขึ้นมานี่ แต่ว่าอีกหลายยี่สิบปีอยู่แล้วงอจะได้เห็นว่ามัน
เออ ออกแล้วเออ สบาย พี่หน่อย
พี่แบงกำลังในลงเตะกับตะกร้อนะเขาหน้าเว้ย โอ้ยเสียดีค่ะ
จะชอบจะชอบ
เต้นกันเลยเนี่ย
เขาจะชอบไปใช่ปะ
โอ้ย
เต้นขึ้นเต้นขึ้น
ยัง
ร้านไผ่ก็ร้านชาย
ร้าน
ยัง
ลูกไฟ
ร้านไผ่ก็ร้านเคยบอ
แม่นว่าลูกไฟ
ไหน
อ้าวไฟได้มาดิไฟได้ ไฟได้
นั่งไปนั่งมาสิเป็นลมมาเลยเมื่อยหลาย แดดครับ
เอ๋ยไม่ค่ะ
นะ เครื่องเครื่องสองแล้ว จักแล้วว่าสิหู
สองเซตแล้ว
ที่มาเตีย
ก็ต้องได้เล่นอีกเซตหนึ่ง
ก็เสียละ
ดับเบิล
ไป ไป
เท่าไหร่ก็เท่าไหร่
อุ้ย ไปซื้อเลย
ต้องให้อีกสองลูกอ้าว
โอ้ยบางหัน ลูกนี่เขาพื้นเลยเขาบ่ได้เอามาให้ ที่ถามให้เขายะไปเอา เอาแบ่งมาใส่บ่ได้ ไอ้เอ็มนี่เขามาตั้งแต่ผู้
เป็นเป็น
ลืม
เออ
เอ้ยไปซื้องัวพุ่นมึง
การดี
ที่รถเขา
มันก็เลยมันก็บ่ค่อยเข้า
แสนดัก
ขนาดพอมันมาเข้าเดียวสวดแล้วกินเขาแล้วก็หนีเนี่ยพอมันหนีเลย มันกลับเมื่อบานนี่
เออ
เพราะปัจจุบัน
ในหนึ่งแล้วละ หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
อ๋อแล้วเมียฝรั่ง แล้ว ก็เห็นบอกฝรั่ง มันคุณหลวง
การเบิ่งเบิ่งการสอบไหมครับ
อ้าวสองแล้ว
ไม่จะมาไงแล้วยืนอยู่ในห่ม
เนี่ย มันไม่
การยังพอดีฮะมันบอกแม่บอกแม่นั่นบอกเขาบอกมา
กูเองเพื่อแผน พ่อใคร พ่อใคร
โอ้
มันเก่งอยู่นะ
โอ้โห เออ
ไอ้ขึ้นรับได้ฮะ มีส่วนรับได้ไหม
ล่าใหญ่ๆหน่อย
เนี่ย
เดี๋ยวก็จะลงนี่ละหากัน
จะทราบจะทราบ จะทราบ
เออเอ้ยนั่งก็ได้เออ โอ้ยจับมือซะ <laughs> แต่เราออโต้ออโต้จีด
ลำโพงลำโพงเบิดแบต
เออ ได้
บ่ได้พ่อเตรียม ยังบ่ถึงหาเตรียมนะผม
ได้หนึ่งแล้วได้หนึ่ง เอาได้หนึ่ง
เราบ่ถึงหา
ต้องคือ
หมู่เขาบ่สูบยาหมู่มันมีแต่คนสูบยาเนาะ เล่นให้โลดยังไงขอแต่ยาสูบกูมันก็สิชนะเขาจะเสียบักเบอร์สิบนี่ขอดูนี่
ไม่ได้ได้เส้นแรกกันหลายเนาะมันมีหยัง
เอามา
ไอ้ไอ้มันสิเจ็บจะมีขาสูง เอาวะ นั่นว่าแล้ว แม่ลูกบ้านด้วยที่
เรียกดีเลย
เป็นยักษ์เขาก็ได้ดอก
เขาคน
แม่ ของเอง
ว่าจะไม่ไงครับ รีบอะไรเนี่ย
แม่มันเมื่อยเปลี่ยนสลับทาง
ไกลมาเลย
ตอนนี้หมู่สามตามไปนะครับเซตที่สาม สลับข้าง หมู่สามบ้านนาตุนใส่เสื้อสีส้มนะครับหมู่เจ็ดบ้านกุดหลวงใส่เสื้อสีชมพูนะครับ
รับลูกรับ
สีชมพูจะเป็นบ้านกุดหลวงหมู่เจ็ดนะครับ สีส้มจะเป็นบ้านนาตุนหมู่สามนะครับ
เส้นนี้เท่าไหร่เรือมที่ บ่ขามกับเลยเว้ย
ดีเลย
ก็เลี้ยวมาเส้นเด้อใช่ไหม
ว่าได้ว่าได้เพื่อหายังวะ
เรียบแล้ว
เรียบแล้ว
ลูกลูกเบ้านะลูกเบ้าลูกเบ้า
ครับ
เป็นเอาผัก เต็มหัวเลย เจ็บ
เอาอีกไหมเอาไหมอีกไหมเอาไหมอีกมันเจ็บแล้ว ตั้งกับไว้มันเตะมาได้ว่า
อ๋อ
ไม่ข้าม
อีโรเดียว
อีกหนึ่งลูก
มันชื่อหยังก่อนลูกไอ้ไทย
สีขาด
ลูกตะเบิบแม่นก็ เรื่องบักกลางมันชื่อหยัง บ่นี่แม่บักบ้านน่ะแม่ ลูกไอ้ไทยแม่ บ่ไอ้น่ะลูกกำนัน
รอรอให้ได้ เรื่องยังก็เนี่ย บอกว่านั่นลูก
บ่บักบอนลูกอีมอน
อีอันนั้นรออีม่อนเลยงานผู้สาวมันที่วันนี้ดีเห็นบ่ ผู้สาว นั่นบ่ เดี๋ยวมันที่วันนี้ดีเห็นว่ามันคนฝั่งคุณหลวงไหนมันเป็นผู้สาวฝั่งนี้เลย นั่นนั่งอยู่ก็ใจไทยน่ะ
เจ็บขาทำไมยกขา เจ็บขาไว้
เจ็บแล้วถือเจ๊ อีกลูกนึงก็เสียทันที
เอาเล่นด้นๆ เออของเฮาได้แล้ว
จบ โอ้ยเกมจบเกมแล้วครับหมู่สามชนะ สองต่อหนึ่งหมู่สามได้สองเซต หมู่เจ็ดได้หนึ่งเซต
นิกนิก
แชมป์เก่าหมู่สามใส่เสื้อสีส้มนะครับ เกมแล้วครับหมู่สามชนะได้แชมป์เก่าเหมือนเดิมฮะ ครองแชมป์สี่สมัยห้าสมัยแล้วหมู่สาม
ตัวตัวบังกล้องบังกล้องมากล้องกล้องเจ็ดได้นี่ ชนะแล้วครับ
จบเกมแล้วหมู่สามชนะสองเซตรวดนะครับ
หมอบอกคุณหมอเขาเข้าข้างหน่อยนะบาดโอ้มาเข้า
กีฬาหนองบัวทองเกม
ผม
หนองบัวทองเกมกีฬาต้านภัยยาเสพติดนะครับหมู่สามกับหมู่เจ็ดหมู่สามนาตุนหมู่เจ็ดบ้านกุดหลวง หมู่สามชนะ สองเซตรวดนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับหนุ่ม Maruay เรซซิ่งนะครับ